กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมช่องคอเย็นนะครับที่กำลังรับชมคลิปของเราอยู่ในตอนนี้
เหมือนงานวันเด็กอะ
วันนี้สิ่งที่เราจะทำคืออะไรครับพี่ชัย
คือวันนี้เนี่ยเราจะมางานเกษตรแฟร์นะครับผม ก็คือแทนเนี่ยเป็นคนชวน
เป็นคนชวนเรามา
ตอนนี้แทนอยู่ในงานแล้ว เดี๋ยวพวกเราไปเจอแทนในงาน
เดี๋ยวจะไปสมทบกับพวกเขาคนที่ดูอยู่ตลอดนะก็จะรู้ทันทีว่านี่คือบทลงโทษตั้งแต่นานแล้วที่บอกว่าเดี๋ยวพี่บ่วงต้องใส่ชุดโกโกวาแล้วก็ของไอ้ไฟของไอ้ว่านในคลิปล่าสุดเลย
เรียบร้อยนะ
ขับรถมาเกือบชนนะคือกะชนไอ้ไฟแม่งหายไปเลยกูจะได้ไม่ต้องเห็นภาพ
กูหลับตากูรู้เลยว่าอยู่ไหนเนี่ยกลิ่นแป้งแม่งฉุนมากอะ กูหลับตาได้กูรู้ไอ้ว่านด้านไหนเลย
เป็นงานที่ได้ข่าวมีคนเดินเยอะนะครับเราก็อยากพาเพื่อนๆให้คนในงานไปรู้จักกัน
แต่ว่าเราพยายามไม่เป็นจุดสนใจเท่าไหร่นะ
ใช่พยายามนะกลมกลืนกับผู้คน
ใช่ใช่
แล้วที่นั่นมีอะไรพอแบบทำไมคนถึงได้ไปเยอะพี่ตอนนี้
คือจริงๆมันมีทั้งแบบว่าเขาเรียกอะไรนะสวนอะแล้วก็แบบว่าอาหารอะอาหารนั่นคือหลักๆเลยอาหารมันเยอะมันเยอะมาก
ที่วันนี้มาพักผ่อนชิวๆ พาเพื่อนมาเดินเล่นนะครับพาเพื่อนมาเดินเล่น
สภาพเนี้ยนะ มึงถามกูยังกูอยากเดินไหมวันเนี้ยกูอยากมาเดิน
แต่นี่แต่กฎก็คือถ้าเกิดแป้งมันเริ่มแบบ
ก็คือต้องโปะเลย
ต้องโปะทันที
แต่ว่ามึงต้องแหวกผมอย่างนี้ด้วยนะแล้วพี่กิ๊ฟอย่างนี้นะ อย่างนี้นะอย่างนั้นเลยอย่างนั้น
โหร้ายไปนะ
ดังนั้นก็ทูเดอะเกษตรแฟร์ครับไปเจอกันที่งานเกษตรแฟร์ let's go ไอ้ว่าไปเอาหน้าไปปิดเอาหน้าไปปิด นะ
พอใจยังไอ้เหี้ย
พอใจละพอใจมากๆ อย่ายิ้มพี่ทำตัวธรรมชาติ
ที่ทำตัวธรรมชาติอยู่
เดินมาเว้ยทุกคนแบบหลบสายตากูหมดเลย
เหรอ
คือกูก็ยิ้มให้
มึงสวยมากแก
จริง
คือมึงสวยมากจนเขาจะแบบว่าเฮ้ยมองนานแล้วเดี๋ยวมันจะไอ้นี่
สวยกูแล้วเมื่อกี้กูก็ยิ้มให้เขาใช่ เขาหลบตากู ทำไมวะ
ทำไมวะพี่
หลบตาแบบนี้
ไปน่ากลัวมาก น่ากลัว
ไอ้แทมทำเป็นมึงเดินมาจากตรงไหนมึงเดินมาจากตรงไหนอีกรอบดิ มึงไปเดินมาอีกรอบ กูอยากได้ภาพสวยไปเดินมาอีกรอบ กูนึกว่าเราเล่นนะเวลาพูดถึงเกษตรแล้วเขาขายอุปกรณ์เกษตรมึงขายอุปกรณ์เกษตรจริงๆเหรอเนี่ย
สนใจแบบว่าสมมติถ้าเกิดว่าเราปลูกข้าวที่บ้านอ่ะเราไม่มีเครื่องพวกนี้
ก็คือนี่เหรอ
ใช่
ซื้อไปปลูกข้าวที่บ้าน
ใช่ใช่ใช่
จริงๆอ่ะคนที่เขามาถ่ายที่นี่เขาก็จะไปถ่ายอาหารเลยนะ
ไม่ได้ต้องถ่ายอุปกรณ์เกษตรแบบเผื่อใครดูแล้วเขาอยากทำข้าวที่บ้าน
มานะเว้ย
จบพืชเหรอ
ปรับศัตรูพืช
อ๋อ
อะไรมันเร็วไปปะ
ก็ด้านนู้นจะเป็นต้นไม้แต่เราไม่ได้เดิน
ไปทางไหนต้องไปทางไหน
มันมีแต่คนซุบซิบตลอดเวลาเลยแล้วเดินผ่านแล้วแบบมีแต่ว่า
เฮ้ยเชี่ยมันทำอะไรกันวะ เฮ้ย นี่มันเกษตรแฟร์ไม่เหรอวะ ทำไมแม่งอะไรวะเนี่ย
มันลงผิดสถานีเหรอวะ เดินตามเราไม่ทันบอก
เฮ้ยไปเอามาจากไหนอะ
เฮ้ยเอาเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เกษตรแฟร์มีนี่ด้วยว่าหมวกปลาด้วยอ่ะ
ชาวประมงเขาเอามาขายคือจับขึ้นมาแล้วไม่รู้จะทำอะไร
เชี่ย สตาร์ฟไว้เหรอโอ้ไปนั่งไปเสียเวลาคุยด้วยไปนะ
งั้นให้แทนนี่อธิบายคร่าวๆหน่อยว่าแผนวันนี้ของเราคืออะไรแต่ว่าตอนนี้ หิวกันแล้ว ถ้าสมมุติว่าจะ
มีอะไรแนะนำนะเด็กเกษตร
ก่อนอะไรเงี้ย
อยากจะกินพวกวัชพืชหรือว่าอยากจะกินข้าวธรรมดา
กูเป็นคนไม่ใช่หญ้าไอ้เหี้ย
อยากจะเป็นกินข้าวของ บุคคลทั่วไปหรือว่าเป็นของน้องๆนิสิต
ต่างกันตรงไหนวะ นิสิตกินต่างกับคนด้วยเหรอไม่ใช่คนเหรอ
ขาย
อ๋อคือนิสิตเขาขายของ เฮ้ยนี่เอาดิอยากเห็นหน้านิสิตตอนเจอ เขาจะน่าจะดีใจไปถ้างั้นเราแวะไปที่อาหารก่อนแล้วเดี๋ยวเสร็จปุ๊บให้คุณแทนนี่เดินนำพา แทนนี่พาเราไปไหนเราก็ไปนั่น
ได้
โอเคครับ ทุเดเกษตรแฟร์ครับผม
ทุกคนนะ มองแต่ว่าไม่สบตา
กลัวมีอาการกลัวบางอย่าง
พี่รู้ไหมตอนที่เดินกันเมื่อกี้คุยกัน3คนนะ
เพื่อ
เราคุยกันว่าเฮ้ย การแพ้เกมมันต้องโดนขนาดนี้เลยเหรอคือเราแค่เล่นเกมไม่เก่ง
มันจะจดมันจะเป็นบทเรียนให้มึงรู้แต่ว่าไอ้ว่านหน้าเริ่มขาวน้อยลงเอาแป้งมาดิ
กูสงสารมันจริงแล้วตอนนี้ถ้าทาเนี่ยมันผสมเหงื่อด้วย
พี่สงสารแล้วเหรอ
สงสารจริง
ตอนที่เดินมาพี่บอกเฮ้ยไอ้ว่านแป้งน้อยแล้วนะ
ว่ารีบเดินตามไปเร็วสำคัญมากต้องสับ แล้วเราก็มาถึงครับ โซนเอ็ม ร้านค้านิสิต ว่าไงพี่ อร่อย แต่
ตื้อดื้อดื้อ
ก็บอกเลยว่าเหมือนไมโลมาก
ก็ร้านไมโลอ่ะมันจะให้แบบว่ารสชาติเหมือนอะไร
ให้เหมือนอะไรฮะ
เอาเลยไปก่อนเลย อันนี้มุมคนกินนะมุมคนกิน อันนี้คือนิสิตเหรอที่เน้น
แต่พี่
หมาไอ้สัตว์ดูไม่ออก
เฮ้ยสเต็กน่ากินนะ ลูกชิ้นอร่อยลูกชิ้นอร่อย
เอาลูกชิ้นพอเพียง
ไม่เอาด้วยพอด้วยเฮ้ยจะลาดหรือแยกวะ ลาดหรือ
เดียวกันเลย
อ่านว่าลูกชิ้นพอพี
พอพี
Hot food. So I only put a little bit on my fork and I blow till it's cool, just cool, then into the mouth. Nice.
เราอาจจะแบบว่าให้ คนขายเขาโปรโมทไหม
โปรโมทร้านแบบว่าแบบให้เราเลยว่าแบบโปรโมทร้าน
จริงๆอะโปรโมทไป
ก็ไม่ทันอยู่ดีเพราะว่ามันกี่อันนี้มันกี่วัน
ถึงวันที่11แต่คือเราตัดได้ใช้เวลาเดือนกว่า
โปรโมทสำหรับปีหน้าเดี๋ยวเราโปรโมทสำหรับปีหน้านะครับ สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ ไม่ได้ ไปบำบัดให้หายแล้วเดี๋ยวถ่ายด้วย
ไม่
What the hell เอาพี่กายภาพ
เก้าอี้ยังว่างอยู่เลยค่ะสามารถเดินเข้ามา
ไปเลยไปเลย
พี่ไว้สนใจด้วย
ไปว่านไป
ขอช่วงขมับหน่อยครับ
สามารถ
คือหน้าพี่บวมแบบว่า
ของทางเราได้นะคะ Thailand massage very good จ้ะ
การทำโทษที่มันเป็นอะไรที่หนักจริง
นวดอย่างน่ารัก สนใจบริการนวดไหมคะนวดดีค่ะตอนนี้คิวยังว่างอยู่นะคะสามารถเข้ามานั่งได้เลย
ไม่ประสงค์ออกนามนะ
ได้น้ำมาด้วย
อันนี้คือน้ำอะไร
เขาให้มาอยู่เดินมาแล้วก็หยิบใส่มือ
เจ๊น้ำมัน
ยัง เฮ้ย ไหน ทอดกรอบไม่ทอดทิ้งเอาดิพี่เอา
ตอนนี้ก็เหลือปีกไก่นะ
เหลือแค่ปีกอย่างเดียว
ใช่
ทอดกรอบเลย
สบายมาก
ก็คือขายปีกไก่
ของโปรไฟ
ได้ชุดหนึ่งนะ
ต้องกินหน้าร้านด้วยพี่ซื้อใช่ป่ะครับ อร่อย อร่อย
อร่อย
อร่อยเนี่ยไม่กินไม่กิน ขอบคุณมากครับ ครับ ได้เลยค่ะ ครับ เนื้อย่างนะฮะ โอ้โห ชัดเจนมากๆเฮ้ยมีบัตรรอเนื้อด้วยอ่ะ ได้มาแล้ว เนื้อย่างผู้ชายกินฟรีผู้หญิงยืนรอนั่นคือชื่อร้านเหรอไม่ใช่เดี๋ยวถาม
สโลแกนด้วยค่ะอร่อยไม่ซ้ำก็ไม่ได้
เนี่ยหน้าเปลี่ยนไปอันตะเกียชอบเลย
ใช่ใช่ใช่
อะไร
ร้อนกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
ถ้าใครสนใจนะฮะปีหน้านะ
เขาบอกขายปีหน้าเขาบอกขายปีหน้านะครับปีหน้าอย่าลืมมาซื้อกันนะปีนี้หมดแล้วขออนุญาตนะผมขออนุญาตนะ
ยังไม่ซื้อนะ
เนี่ยนี่คือเกษตรเล็กเหรอ
ไม่กูจะบอกว่าเดี๋ยวประมาณสักประมาณ
กูล้มเลย
ทุกประมาณ5 โมงทุ่มหนึ่งอะ
คนเยอะกว่านี้เหรอ
ถ้าเยอะกว่านี้อีก
กูเป็นลมแน่นอนนะกูบอกเลย กูเป็นลมเก่งมากอะ เฮ้ยมีกิจกรรมเหรอโคตรชอบอะแบบ
มี
เฮียอย่ามาบ่มกันบอก
พี่แพรเหมือนเป็นหน่วยตรวจ <laughs>
ตัวนี้นะพี่
ว่าหน้าจางเมื่อไหร่
ขาว จางไปแล้วไม่เป็นไรมากอ่ะ
อันนี้ทาแบบแลมโบ้อะ
มีใครเอาแก้วนี้บ้างไหม
แล้วมึงแหวกผมมึงนะตรงหน้าผากอะ เดี๋ยวตรงนะ อย่างเงี้ย ดูดีมากเลยว่าน มึงเหมือนไอ้นี่เลย Predator ภาคล่าสุดอะ
กูว่ามันอันนี้มันหดหู่แล้วกูหดหู่แล้วกูหดหู่แล้วทำไมเป็นอะไรวะคือมันแบบว่าไอ้ว่ามันโดนขนาดนั้นมันก็ยังยอมรับอะชะตากรรมอะ
ว่ามึงเป็นคนดีนะเว้ยจริงๆนะอยากให้รู้ไว้นะเว้ย
เอางี้นะมึงจำที่มันทำไว้ เดี๋ยวคราวหน้าเมื่อไหร่
เชิญเดินต่อเลยครับเชิญเดินต่อเลยเชิญเดินต่อเลย มึงเก่งมากอะไอ้ว่านมึงต้องฉีดยาแล้วไม่ลองสัก
เลื่อนหมดเลยวะ
เหมือนมึงตบหัวแล้วลูบหลังกูอยู่
โปรดมากินน้ำแข็งที่ประเทศของฉัน <laughs> มันคืออะไรวะนั่นอะ มีดูดวงด้วยอะ เฮ้ยเบอร์เกอร์พี่เชี่ยแล้ว
เบอร์เกอร์
ได้กินแล้วจ้องหน้าเขาพี่อย่าลืมนะ
ยังไม่ได้กินเลย
เอาแล้วใครกัดไปอันนี้
มันกัดมาอยู่แล้วเปิดมามันก็กัดอยู่แล้ว
เฮ้ยพี่ เฮียอันนี้มันปัญหาละ
คิดว่าพี่อีโก้สูงหรือเปล่า อีโก้สูงไหมไม่
ลองจ้องหน้าจ้องหน้าจ้องหน้าแล้วบอก นี่ยังกลางอยู่เหรอไอแทนเชิดหน้าเชิดหน้าให้ดูอีกรอบ
เอาสัก5 แก้วให้อีโก้กลาง เอาฝั่งด้วยแก้วหนึ่ง
อันนี้เรียกพี่บ่วงซัดไม่หยุดเลยนะ
มาว่า
ไม่กินเลย
อันนี้คือเข้าอยู่แฟร์อย่างแท้จริงอะเดินแวะนู่นแวะนี่โผล่มามีเบอร์เกอร์
อุ้ยแต่ดูเดี๋ยวนะถ่ายแบบน่ากินจัดเลย
น่ากินไม่สั่งพี่
ไม่อยากสั่งเหมือนกัน
เอามาป่ะ
คำถามก็คือเราถ่ายเงี้ยปีหน้าขายไหมฮะปีหน้า
น่าจะขายนะครับ
ปีหน้าน่าจะขาย ปลาฉลามขึ้นบกครับ
โอ้พี่บ่วงแบบว่า
เดี๋ยวต้องรอพี่บวงเอาออกมาก่อน
ดูจริง
พี่บ่วงแบบกินดุมากอะคือเมื่อกี้แบบมองหน้ากูว่าทำหน้าแบบเนี้ย
แล้วเดี๋ยว ก็คือเอาง่ายนะถ้าไหนเดินมาคนที่จ้องบ่อยกว่าคนอื่นนะคือแบบมันจะมีคนที่จ้องมึงใช่ป่ะแล้วก็แบบหลบสายตาใช่ป่ะพี่กิฟจ้องบ่อยกว่าคนนั้น2 เท่าอ่ะคือมันหันมาเช็คหน้ามึงตลอดเวลาเลยอ่ะ
แฮร์รี่แฮร์รี่มันคืออะไรอ่ะ
นั่นมันคือสคาโมเฮโบ โอ้พระเจ้ามีสายไหมเวทมนต์ด้วยอย่างนั้นเหรอ
แฮร์รี่คืออะไรอ่ะ
นั่นคือสายไหมเวทมนต์รอนนายโง่เหรอนายอ่านไม่ออกเหรอรอนไปตามเมลนี่มาสอนสิ
เฮอร์ไมโอนี่นี่เธอดื่ม น้ำสับปะรดอีกแล้วเหรอ
เธอแปลงร่างเป็นอะไรเนี่ยเฮอร์ไมโอนี่
เธออย่าเสือกได้ไหม
ฉันขอโทษ
อย่างนี้ให้มันติดหัวแล้วค่อยหมุนแน่นอน Expecto
แฮร์รี่เขาห้ามใช้เวทมนต์นอกโรงเรียน
Patronum อากูส
มันจิ้มกูแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ อัสคาบัน อัสคาบัน เห็นได้ชัดว่าเธอยโสมันพ่อของเธอ100 แต้มจากกริฟฟินดอร์
ใส่ชุดไหม
อามัง
อันนี้อะไรอ่ะตัดผมเหรอ
ไล่คาถา
โบกนิดสะบัดหน่อย เนี่ย
เราหมุนแนวนอน
อุ้ย มันจะหักแล้ว
หมุนแนวนอนครับ
หมุนแนวนอนนะหมุนอย่างนี้เหรอ อุ้ยยี่วอร์ดมอไม่มีแดงเลยจัง Expecto Patronum อาจารย์เอไม่ให้หรอก ขอบคุณครับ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 กินได้ไหมล่ะขอบคุณมากขอบคุณมากเฮ้ยจ่ายตังค์ยังเนี่ยจ่ายตังค์ยัง แม่ง ชักดาบอีก อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคุณแทนนี่
25% ครับ
ฮะ ไอ้ที่เดินมาทั้งหมดนะ 25% เหรอ
เดี๋ยวกูกลับก่อนนะโชคดี
ใช่ครับ
ถ้างั้นพาไปตรงนี้เลยมีปลาเป้าอะ
ป่าเป้าเหรอไม่แน่ใจว่าโซนนี้เปล่าไออาคารเทศสถิตเนาะมันมีคณะประมงมั้งไม่แน่ใจว่าปีนี้ตั้งตรงนี้หรือตรงนี้ต้นเนี่ยเขาจะขายเป็นจิ้มจุ่มหรือแบบว่านะ
อยากไปเล่นกิจกรรมแล้วอะ ไปปลาเป้า อ่ะเดี๋ยวไปจบจิ้มจุ่ม เดี๋ยวไปจบจิ้มจุ่มแต่เราไปหากิจกรรมก่อนให้ไกด์เดินนำทาง ครูซิล เอ้ยมีอะไรไปเลย อัสคาบันนะอัสคาบันนะ เฮ้ยเฮ้ยยาสวรรค์ยาสวรรค์ยาสวรรค์อยากให้ยาสวรรค์ ไปดิไปดิ
แล้วก็มาถึงนะครับผม
เยี่ยแล้วมาถึงแล้วพี่ชาย
ได้พบกับนี่ฮะ
นี่ฮะสาวน้อยตกน้ำนะเกมแรกของเรา
นี่ต้อนรับสู่งานวัดนะคะ
เรามีพนักงานสาวน้อยตกน้ำคนนึงไอ้น้องโต๊ะสาวน้อยตกน้ำน้อง
โอ้โหน่ากลัว
พี่ว่าถามเรื่องตัวนี้ต้องไปยังไง
เฮียไอโฉเบียร์ได้โฉ ไอโฉไอโฉเอาไงอ่ะ จะได้ตัวนี้อ๋อ
ตัวใหญ่เอาตัวเล็กก็ได้แต่อยากได้ตัวใหญ่ตัวเล็กเอาตัวใหญ่
ลองถามเขาก่อนนะ
ตัวนี้
ไอตัวนี้นี่คือได้ยังไงฮะ2 ดอก 500ถ้าสมมติว่าปลาโดนดอกหนึ่งได้มา เฮีย
ไหวไหมครับผม อย่านะมึง
มันเพิ่งรู้ตัวด้วยนะเฮีย
เสียงกูตุ๊ดแตกเลยไปแก
อุ้ยเฮียโทษดิ ได้ดอกหนึงพอดี
ถือว่า
หมดแรงแล้วพอรู้ว่าได้แล้วหมดแรงแล้วเย้ ได้โฉด้วย พี่ชายอย่าไปปีนที่ยิงช้าแล้ว
โอ้ยไอ้หนอนเขียว ไอ้เขียวยาวตอนนี้มันชื่อไอ้เขียวยาว
สมัยก่อนนะคืออยากได้อะไรบอกพี่ชายได้หมดเลย
ได้หมดเลยเหรอ
โคตรเก่งอ่ะพี่กู
เขาไปต่อย
เออแบบว่าเอามาดิสักเงี้ยเอามึงก่อนเลยเฮีย
โรงเรียนกูเอ้ยโรงเรียนกูอ่ะไอ้ที่ยิงไอ้นั่นใช่ปะตุ๊กตาคือแบบ
ไอ้ยิงตุ๊กตานี่ไม่เคยได้เลย
มันไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหม
มันมีไอ้นั่นถ่วงข้างหลัง
ไม่มันติดกาวเว้ย
โอ้ใช่ไม่เหมือน
ไปข้างหลังอ่ะแล้วกูไปดึงกูดึงไม่ออก
เฮีย
แต่มันจะมีตัวที่แบบไอ้นี่อยู่
ไอ้นั่นอยู่ใช่ไหมต้อง
พูดจริงหรือเปล่า
โกหก ไม่มึงจะซูมติงกา
แล้วแม่งแบบว่าเมื่อกี้ป่าแม่ง
ตกใจอ่ะ เออ มึงไปยิงนั่นเปล่ายิงแท้เนี่ยเปลี่ยนเกม
แล้วเป็นอะไรอ่ะหมดแล้ว
มันยิงมีคนยิง ตีเลยว่านเขาไม่ติดกาวใช่ไหมฮะที่นี่เขาไปนั่น ติดกาวบ้าบออะไรไปยิงว่านโชว์ดิชี้อ่ะขอมือเดียวเลยนะ
ขอมือเดียว
3 เบอร์ 20
ไอ้ว่านมันจะยิงมือเดียว
ถูกต้อง
ไปให้หมดเลย50 20 20พี่ทอน10 บาทพอครับ3คนเล่นฮะ20 20 50นี่ฮะเกชาสาวครับ เฮ้ยมึงจะลูบปืนทำไมเนี่ย <laughs> มึงจะลูบปืนทำมะเขืออะไรไม่ใช่รถไอ้สัตว์
เอ้ยมึงก็เอาลงมา
ไอ้ว่านโคตรปั่นเลยไอ้หมุนปืนสูงกว่าตัวมันจริงๆเลยอ่ะ
คือแบบ
เขาเปิดไว้
พุทธยา
ที่อะไร
เยเคโคตร ยิงสักทีเหอะยี่
ดีลายยิงก็ไม่โดน
นี่จับกี่ใบแล้วเนี่ย
เป็นไง ไม่โดนสักคนเลยเหรอ เออพี่ผมยิงอย่างนี้แหละพี่ผมยิงอย่างนี้แหละ
เนี่ย1,013
ไอ้ว่าอย่าขี้โกงเขา
ไอ้ว่ามึงสุดใจแล้วอ่ะ
มี 1,031
มึงยังไม่โดนเลย เฮ้ยมาแล้วตัวหนึ่งเว้ย ยิงตั้งนานได้ตัวหนึ่ง มาดิ
เดี๋ยว
กูมั่นใจมาก
เชี่ยไอ้ไฟมันแบบว่า
กลัวสุดยอด game master เรื่องนี้ เดี๋ยวนะมันต้องช้าก่อนเหรอ กลัวสุดยอด game master เรื่องนี้
กลัวสุดยอด game master เรื่องนี้
เดี๋ยวนะมันต้องช้าก่อนเหรอ
ใช่
ช้าขนาดไหนนี่เหรอ
เห็นไหมมันก็ไม่โดนนี่เฮีย
มันไม่โดนเหรอตะเกีย
ไม่โดน
จริงไหมเนี่ย
มันลงสีส้มๆ
อ๋อโอเคได้เลย
ดูครับแทนนี่
มันยังไงนะพี่
มือปืนชนชั้นสูง เฮ้ยไอ้แทนใช้นิ้วกลางยิงเหรอแปลกจัด เฮ้ย เฮ้ย
เชีย
ครั้งแรกก็มา
แบบว่าเศร้าจัด
ชอบเลยดิพี่ ขอบคุณครับตื่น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 
เฮ้ยมันมีชีวิตว่ะ
ตายแล้วเหรอ ตายแล้วเหรอ
มันยังมีชีวิต ใช่เหรอ กลัวชุด maid อะ อยากถ่ายรูปกับชุด maid
เขาไม่อยากถ่ายรูปกับคนนี้
เขาไม่อยากถ่ายรูปกับพี่อะพี่น่ากลัว น่ากลัวเยี่ยๆพี่ถ่ายคนนี้ไหม
คนน่ากลัว
น่ากลัวจริงไงว่าน่ากลัวจริง
เดี๋ยวเราจะไปอาคารอินทรีจันทรสถิตเป็นแบบว่าที่กินข้าว
เฮียเหมือนจะเห็นไงแบบใต้กางเกงในพี่บ่วง
เป็นเงาเหรอ
เอ๊ะ หมดแรงโคตรโคตรนะครับตอนนี้กี่โมงครับ
ทุ่มสองทุ่มสองทุ่ม
2 ทุ่มเลยนะเฮีย
เราเดินกันเหนื่อยปะเราเดินกันเหนื่อยมากนะ
ไม่เหนื่อย
แต่เมื่อกี้
ไม่เหนื่อยเลย
แค่ 30% นะ
ใช่เหรอ
ของงานอะนะ
ใช่
กูเพิ่งเห็นว่ามันมีตรงฝากเข้าไปดูนี่
โอ้ไม่
คือ 100% นี่คือแบบ
แล้วมากันตั้งแต่
มันเหมือนเป็น achievement ชีวิตปะ achievement ชีวิตอะที่ต้องปลดล็อกให้ได้ หรือว่าเราจะปลดล็อกวันนี้เลยปะล่ะ
ทำอะไรไปเดินนะไปคนเดียวเลยเฮีย
แต่คนเยอะมาก
เพิ่งรู้ว่าเราเดินไป4 ชั่วโมงเลยนะ
เหมือนเราไปขึ้นเขา
เยอะมากอะคนเยอะเยอะโคตรๆนะครับก็ไปทำกิจกรรมกันมาวันนี้ก็ หวังว่าทุกคนจะถูกใจชอบอะไรมากที่สุดครับในงาน
ชอบที่ทุกคน มองกูแล้วบอก ครับผม
ไม่และเด็กชอบไปไฟที่สุดเลยในงานนะเด็กหลายคนแล้วเชื่อว่าแม่ฮะ
ไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่า
อย่าไปดูเขาลูก
ไม่ไอ้ว่านอะของจริง
ชอบพี่
คนมองแล้วแบบแล้วตบตาด้วยความรวดเร็วไอ้ว่านน่ะมามองอะ
คนหลบตากูอะแต่กูเห็นว่าเขาหลบตา
แล้วไอ้ว่านเกือบทำเด็กร้องไห้อะตรงนั้นตรงหน้านั้นอะ
บอกว่าถ่ายรูป
ไอ้ตรงชิงช้าสวรรค์นะตรงชิงช้าสวรรค์นะ
ไม่แต่
แล้วเด็กทำหน้าแบบ
แต่การแต่งตัวแต่ละคนได้ใจของแต่ละฝ่ายนะไอ้ไฟได้ใจเด็กไอ้ว่านี่คือทุกคนหลบสายตาอันนี้ได้ทุกคนเลยพี่บ่วงนี่จะถูกใจคนแก่ไม่รู้เพราะอะไรพี่ผมสังเกตคนแก่ชอบตั้งแต่แรกที่มาทำเอสใส่แล้วตะเกียที่ขึ้นสะพานลอยก็มีแบบว่าคนแก่สะดุ้งพี่อะแล้วก็ลากเพื่อนเขามาดูเว้ยตัวอะไรตัวอะไร มีแต่คนแก่ทั้งนั้นที่ทำแบบนี้นะครับแบบว่าชอบ
ใจคนแก่
หรือเปล่า
ไม่น่านะ
ผมว่าเขาน่าจะสงสัยว่ามันมาจากอะไรสักอย่างวะ
เฮ้ยพระนิกายไหนวะเนี่ย
ผมหวังว่าทุกคนจะได้ enjoy กันนะครับกับเกษตรแฟร์ปีหน้ามีอีกร้านไหนที่ออกทริปของเรานะครับแล้วทุกคนสนใจก็ปีหน้าเราไปอุดหนุนเขาดู
อย่าเพิ่งซิ่วนะครับ
คือปกติมันมีทุกปีใช่ไหมเด็กเกษตร
ใช่ครับมีปีละ2 ครั้ง
โอ้ยจริงเหรอพี่ปีละ2 ครั้งเอ้ย
พี่พ่อ
เอาเหี้ยด่ากูทำคุยเลย
ไม่มันมีเกษตรแฟร์2 ครั้งเกษตรแฟร์เล็กกับเกษตรแฟร์ใหญ่แต่เนี่ยรู้สึกว่าเป็นเล็กมั้ง
นี่คือเล็กแล้ว
ใช่
ตรงทางเดินตรงที่มึงซื้อต้นไม้อ่ะ
เขาจะเอาแอร์มาตั้งเหรอ
มันจะเป็นแบบว่าเป็นแบบเป็น บล็อกให้อ่ะแล้วก็
เฮีย
นะครับสนุกดีก็ใครอยากฝึกฝนตัวเองก็ลองมาที่นี่ใน
ขนาดนั้น
นะครับขนาดนั้นแหละจะฝึกฝนตัวเองสัสๆเลย
เรามู
เหนื่อยดีนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยคลิปนี้นะครับก็ได้มาตามที่คุยกันไปแล้วนะแต่งชุดกันมานะครับถูกใจ
บทลงโทษก็เรียบร้อยหมดแล้วนะ
เราบทลงโทษหน้า
หมดแล้ว
เราเน้น
เฮ้ยจริงๆมันยังมีแทนนี่ที่ต้องพูดว่าอาเธอร์น่ารักหรือเปล่า
ใ
ช่ใช่ใช่
จำได้
พูดไปรอบสองรอบ
ย้อนกลับ
พูดไปหลายรอบนะหลาย
ใช่เหรอแต่มันไม่เคยพูดแบบ official ดิหรือเปล่าแบบว่า
ก็ไม่เห็นได้ยิน
ต้องแบบอาเธอร์น่ารักแบบเสียงแบบยั่วๆหน่อย
ขอ
ยั่วๆ
จูบตรงนี้ด้วยขอจูบตรง
เอาไมค์เอาไมค์มา อาเธอร์น่ารัก อาเธอร์น่ารัก อาเธอร์น่ารัก
อุ้ยแล้วมัน จูบจริงด้วย
คนลุกคนลุกเลยคนลุกขึ้นมาเลยพี่คนลุกขึ้นมาเลย
แล้วมุมกูคือไอ้นายมันแบบเหงื่อเคลือบอยู่อะ
ผมล้างมือแล้ว
เหงื่อเกษตรแฟร์เหงื่อเกษตรแฟร์
ใจดีก็ประมาณนั้นนะครับไปตามพวกเราต่อไปด้วยอยากให้พวกเราไปไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะแล้วก็เกชายังไม่ได้พูดเลยมากขอรบกวนฝากที่ต้องพูดกันตลอด
อุ้ยเชี่ยพอไฟขึ้นขาวๆขึ้นอย่างนี้นี่แม่งเหมือน
เนี่ย โอเค รอบหน้าไม่มีบทลงโทษแล้วนะคะ พอแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์
อ๋อ เอาหน้าที่แทนไม่ใช่เหรอ
เป็นมึงแล้วตอนนี้เกชา
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
น่ารักนะครับฝากเอาไว้เลี้ยงดูด้วยนะครับตัวนี้ให้อาหารง่ายกินง่าย
ไม่กินเผ็ดนะคะ พอใจยังเครียด
โอเคครับวันนี้พวกเราคงต้องลาไปก่อน2 ทุ่มกว่าเดี๋ยวคงต้องแยกย้ายกันขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้นะครับแล้วเจอพวกเราในคลิปหน้านะครับคอเย็น โชคดีครับฝันดีทุกคนขอบคุณมากเลยครับ
กา
ขอบคุณครับ